ไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อครับ ตีที่1ครับผมลงมาแล้วตีที่2ยังไม่ลงครับผมอยู่บนเครื่อง My Love ยังไม่ลงนะ CK นะครับผมยังไม่ลงนะตี5ครับผม LP นะครับผมลงมาแล้วนี่ลงมาแล้วเหมือนกันตีที่6ลงมาแล้วหยกลงมาแล้วครับผมตีที่8ยังไม่ลงตีที่9ลงมาแล้วนะครับผม ลงจากน่าจะเป็นหอดูดาวนะที่10ลงมาจากหลวงไฟฟ้านะครับผม แล้วก็ SKY ครับผม SKY น่าจะลงวงฟ้าเหรอแล้วก็หอนาฬิกาครับผม ขอแบบเด็ดๆครับผมวันนี้ต้องมีเด็ดๆบ้างละ <coughs> ขอให้ทุกคนโซๆครับผม ทีที่1ครับผมจาก โรงไฟฟ้าครับผม ทีที่2จาก สนามยิงเป้านะครับผม My Love ครับผมจากลง4ครับผม เอาจัดมาแล้วครับผมยกจัดมาแล้วครับผมยังไง ลงไป2เสีย1ครับผมน่าจะหมดตี CK <laughs> โอ้โห เกิน CK เหลืออาม่าคนเดียว <laughs> ฟุกครับผมจัดมาแล้วนะ โอเคจัดมาแล้วขอดูดาวครับผม ยังไงครับผม โอ้โหล้มคนหนึ่งครับ ล้มนะ โอ้โหเสียไป2คนนะ เสียดายจัดทวน โอเคครับผมลงไฟฟ้านะยังครับ อ๋อเป็นของ SKY นะครับที่เคลียร์เมื่อกี้นะ ตี8น่ากลัวมาก บอกแล้วจริงๆ วอร์มให้เขาตีก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ สุสานครับผมมาสกินะมาสกิมาครับผมมาสกิสเตเล็กนะครับผมสเตเล็กหรือว่าสตาร์เล็กไม่รู้เหมือนกันนะขออภัยด้วย โพชินกครับผมโพชินกน่าจะเจอกับตีของ My Love หรือเปล่า My Love อยู่ไกลมากแล้วครับผม ตีไหนนะอยู่เมื่อกี้ ไม่แน่ใจ SKY อยู่นี่ครับผม อ้าว <coughs> เจอกับใครนะตรงเนี้ย โยกครับผม ต้องมีคนเจอนะเมื่อกี้น่าจะมีคนเจออยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมให้ชัดเจนก่อน อ๋อเจอกันแล้วครับผม ล้มไปหนึ่ง ทำไงดี โอ้โหปิดได้ครับผม เสียไปหนึ่ง ตัดสินใจยังไงถอยครับผม หลังเข้า ยังไง โอ้โหเพื่อนบอกถอยครับผม มีคนโคบนะเมื่อกี้เสียได้ ไม่งั้นพลาดแน่ เมื่อกี้พลาดแน่ ถอยช้าไปนิดพลาดแน่นอนครับผม อ๋อเป็นตี้ของเข้าหลังนะ อ๋อจัดแล้วครับผม อ้าว My Love My Love เสียคนหนึ่งครับผม โอ้โห โอ้โหหมดเลยครับผม เหลืออีกคนหนึ่งโกโก้ท้อ โกโก้ท้อยังไง เหลือคนเดียวครับผม เหลือคนเดียวโกโก้ท้อ <coughs> โยกครับผม น่าจะเจอข้างหน้าอีกตี้หนึ่งครับผม โอ้โห ซ้ายมาครับผมปิดซ้ายไม่ได้นะเพราะดันซ้ายมาเมื่อกี้ ซ้ายหรือว่าขวาโอ้โหสองเลย ผมสองน่าจะเป็นตี้เสือกด้วยนะตรงนี้สามตี้เลยเนี่ย น่าจะเป็นสามตี้นะตรงนี้ เป็นของตี้ขนมไทยนะที่เก็บได้นะทุกคน นึกว่าสามตีเมื่อกี้ แต่ขนมไทยมา เก็บได้ครับผม ที่ที่10ไปเรียบร้อยฮะ โอ้โหยกเอาอีกแล้วยกเอาอีกร้อยทุกคน ยกวันนี้มาดีจัด ยกมาดีจัด มีใส่ชาร์จด้วยครับผม ชาร์จคนเดียว ชาร์จคนเดียวกับรถนะ ตามครับผม ไม่ปล่อยให้เล่นแน่นอนอย่างนี้ เล่น3-1ครับผม เขาเล่น3-1นะ โอ้โห เสียเลยครับผม เป็นของ TD ครับผม เหลือคนเดียวครับผม เหลือคนเดียวอีกแล้ว My Love เจอคนเรียบร้อยฮะ เจอสิเล่นช้าต่อนะ เป็นตี้ของ กูคือใครวะ <laughs> กูคือใครวะ เป็นตี้ของตี้5ครับผม LP ครับผม มีคนชาร์จอีกแล้วครับผม ยังไง ล้มไปหนึ่งครับผม เคลียร์ได้นะ เสียไปหนึ่งเลย เป็นของขนมไทยที่มานะ เป็นของที่ขนมไทยมาจริงวันตาเนี้ย ขนมไทยจัด จะเคลียร์ได้ไหม โอ้โห เหลือคนเดียวแน่นอนอย่างงี้ โอ้โห เขาตามด้วยทุกคน เขาตามจี้เลยอะ ขนมไทยมาตาเนี้ย มาตึงจัด โอ้โห ตีนี้ งัดไปแล้วครับผมไม่ทันนะ มองไม่ทัน <coughs> เอาแล้วครับผม เอาอีกแล้ว โอเค เรียบร้อยฮะ หมด เหลือ3คน เคลียร์ได้แต่เหลือ3คนนะ เอ้า เจอกันแล้วนี่ เป็นของ โอ้โห เรียบร้อยฮะ เจอแน่นอนแบบนี้ เจอแน่นอน มาดูกันครับผม ตีเติงครับผม ตีไฮไลท์เลยนะครับผม ตีนี้ โอ้ เขาถอยนะ เขาตัดสินใจเร็วมาก เขาถอยเลยอะ เป็นของ SKY ครับผม หยกก็ <coughs> หา position ครับผม หา position ตรงกลางนะ ตีสองเป็นที่ของ อาโลอ๋ออาโลใช่ไหมโอเค น่าจะต้องเรียกอาโลแล้วนะทุก เอา โยกลงไปหนึ่งครับผมน่าจะเจอกับ อะไร กับตีแปดหรือเปล่า ใช่ครับผมเป็นตีแปด โอ้โหจะเสียไหม จะเสียหนึ่งหรือเปล่า ไม่เสียครับผม ชุบกันได้นะ เขาเอาแน่นอนครับผมตีนี้เขาเอาแน่นอนนะ เขาไม่ปล่อยแน่นอน เรามาดู การตัดสินใจของเขาที่จะชาร์จยังไงครับผมเอสคอร์ตยังไงมีคน มีตีเป็นตีของขนมไทยแน่นอนมาอย่างนี้ ขนมไทยมาแน่นอนแบบเนี้ย ขนมไทยไม่ปล่อยแน่ ช็อตนี้ครับผมช็อตแบบ ตียักษ์ใหญ่ครับผม โอ้โห165ครับผม มีการยอดระเบิดครับผม โอ้โหถ้าเข้านะเมื่อกี้ ถ้าเข้าเมื่อกี้น่าจะเสียไปสองเลยนะ โอ้โหชาร์จแล้วครับผมมีการชาร์จเกิดขึ้นแล้วนะ โอ้โหโอ้โห เหลือคนเดียวครับผมขนมไทยเหลือคนเดียวขนมไทยเหลือคนเดียวครับผม โอ้โหสแนปยิงนะลูกซองกับปืนชี้นะ โอ้โห ลูกซองกับปืนอะไรนะเขาเรียกว่าปืนคีเล็กอ่ะอยู่ เขาเรียกปืนอะไร ยังอ่านไม่ออกเลย หมดครับผมเขาเคลียร์ตี้นี้นะหมด เชโดเอาวะ LT มาครับผมมาเจงมาเจงขนมไทยมาครับผมวันนี้ ทีที่8หา position เลยครับตอนนี้ ทีที่8หา position แล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีใครเพิ่งมาใหม่ก็ฝาก กดหัวใจให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้นะ ตีที่สองครับผมน่าจะมองเห็นแล้วนะ น่าจะมองเห็นแล้ว ยังไงเขาตัดสินใจยังไงครับผมเห็นคนเดียวด้วยนะ ไม่เห็นแล้ว น่าจะเป็นตีของตีแปดหรือเปล่า เป็นของตีแปดแล้วครับผม โอ้โหมาอย่างนี้เจอกันแล้วครับผม ต้องชาร์จแน่นอนข้างบนชาร์จแน่นอนครับผม โอ้โหเรียบร้อยฮะเฮ้ย4 นัดครับผม4 นัดนะโดนไป4 นัดเมื่อกี้ไม่ล้มนะ โอ้โหชลมุนมาก โอ้ตามมา2 คนครับผม โอ้โห ไม่มีการตั้งไอวอลครับผม โอ้โหไม่มีการตั้งไอวอลนะสะบัดตั้งไอวอลติดนะ โอ้โห3-4ครับผมนะ3-4เมื่อกี้ มีการสะบัดตั้งไอวอลด้วยทุกคน โคตรเท่ โอเคมีตี้มาแล้วครับผมนะ เหมือนมีตี้สอนมาครับผม เป็นของ ใครขนมไทยเห็นด้วย เป็นของ SKY ครับผม โอ้โหคือแบบไม่ได้เลยครับผมนะ เห็นคนมั่วซั่วไม่ได้เลยนะ คือแบบ เห็นคนยิงกันไม่ได้เลย สุดจริง X-Cross ตึงสุด LT ก็ไม่ต่างกันครับผมบอกเลย LT อ่ะ4 คน เสียคนเดียวครับผม11 คิวนะ เฮ้ยไม่ใช่11 คิวดิ เออ11 คิวจริงด้วยเออ มาครับผม ยังไง <coughs> สนุกแน่ครับผมสนุกแน่ โอ้โห SKY กะถล่มให้หนักเลยอะ เอ๊ะน่าจะเห็นขนมไทยแล้วนะเมื่อกี้ เหมือนเขาเห็นขนมไทยนะ ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ใช่แน่นอนอย่างนี้ การถอยตั้งรับครับผมถอยสองนะ โอ้โหขนมไทยเสียหนึ่ง โอ้โหโถมสามครับผมนะ เล่น3 คน โอ้จลมุนมาก เลือกคนเดียว ขนมไทยเลือกคนเดียวครับผม ไม่ยอมเหมือนกันครับผม ทีที่8ยังไงทีที่8ยังไง มาด้วยมาเล่นเป้าไม่เล่นครับผมหา position นะ โอ้ SKY ยังไงตัด SKY ยังไงตัดสินใจไปไม่อาม่าครับผม CK ของเราไปแล้วครับผม ยังไงครับผม3-4นะ3-4ครับผม เราจะดูกันตี้แบบยักษ์ใหญ่กันนะแบบเหลือหลายคนนะ พาที่เราจะเอา แบบตึงๆนะทุกคน เดี๋ยวจะมาดูกัน โอ้โห <coughs> วงบีบดีจัดข้างบนได้ SKY ได้วงนะ ได้วงเต็มร้อยครับผมแต่มีซ้ายขวานะเขายังไม่รู้นะตอนนี้เหมือนคนจ้องเห็นแล้วนะครับผม เหมือนคนจ้องเห็นแล้วนะ เห็นทั้งสองตี้แล้วนะตอนนี้ SKY ยังไงก็ผมตัดสินใจยังไง ถ้ามีไอวอเยอะ เขาเล่นได้แน่นอนครับผมถ้าเขาไม่มีเขาเสียแน่นอนครับผม คือเขาต้องตีให้ได้ครับผม โอ้โห ล้มหนึ่งครับผม SKY ล้มแน่นอนครับผมอย่างนี้ต้องเล่นแล้วนะครับ คืออย่างนี้ต้องเล่นแล้วนะ คือต้องเล่นอ่ะ ยังไงครับผม มีการปาระเบิดยอดด้วยนะครับผมระเบิดมาครับผมเอสคอตยังไงเสียเอสคอตไปแล้วนะครับคนหนึ่ง โอเคครับผมมีคนมาหลอยหลังด้วยนะ เอาแล้วครับผม SKY ก็ยังไม่เสียครับผม อันนี้เหลือยังไงก็เหลือ2นะ ลงไป1 2-2หรือเปล่า น่าจะเป็น2-2นะ ยังไงครับผม2-1-1 2-1-1ทุกคน เฮ้ย เหลือ1-2ครับผมอย่างนี้ จบแน่นอนครับผมโดน56 64นะ โอ้โหเจ็บหนักมาก จบฮะ